โอเคครับ ตอนนี้ก็เชื่อม มีเนียมนะครับ มีเนียมกับทองแดง ตัวนี้ ตู้เย็นเล็กนะครับ เรามีปัญหารั่วระหว่างนี่นะรอยต่อจะดูในภาพนะครับ นี่ใช่ไหมเลยตัดท่อหนึ่งประมาณ1 หุนนะฮะสวม เป่ามีเนียมให้ร้อนแล้วก็สวมเข้าไปด้านใน ตัวนี้จะมี cap tube ด้านในด้วยนะฮะท่อนี้ ท่อโลกับ cap tube นะครับ ท่อมีเนียม ใช้ลวด เชื่อมมีเนียมนะครับ ตัวนี้เชื่อมไปแล้ว เดี๋ยว test ก่อนรอดไม่รอดก็อีกทีนึง มี cap tube ออกมานี่ ตัวนี้ท่อโลนะครับ ใส่หัวสอนวาล์วสอนนะจะ test ว่ารอยเชื่อมนี้อุดตันไหมนะครับ กลัว cap tube นี่แหละตันไหมรั่วไหมนะครับ รอดไม่รอดว่ากันอีกทีนะครับ เป็นแนวทางนะประมาณนี้แหละ เพราะตัวนี้อันเดิมมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ จะเป็นท่อประมาณ2 หุนแล้วก็เหมือน เชื่อม เป็นปลายทองเหลืองไว้นะครับ สวมเข้าในท่ออย่างเงี้ย เข้าไปในมิเนียมนะครับ แต่คราวนี้ตัวนี้มันขาดนะครับ เป่าแล้วมันจะชอบขาดมันเสื่อมสภาพนะครับ ก็เลยดัดแปลงตัดท่อหายนะของท่อ1 หุนตัวนี้ เอามาใส่สวมแย่เข้าไป เป่าให้ร้อนแล้วสวมแล้วก็ แคปทิวไว้ด้านในตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ท่อเดิมเข้ามาต่อ อีกทีนึง จะเทสอีกทีหนึ่ง ก็เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวก็คงจะถ่ายรูปให้เอานะฮะคร่าวๆ ตัวนี้เล็ก แช่นมร้านกาแฟนะครับ มันก็จะทำยากไปเรื่อยๆนะต้องทำใจเย็นนะระหว่างมีเนียมกับทองแดง ใจร้อนไม่ได้ฮะใจร้อนเรียบร้อยนะครับ รั่วนะครับ โอเคครับนี่ก็เชื่อมเสร็จแล้วนะตรงนี้ตัวนี้ เดี๋ยวค่อยเอาแคปทิวใหญ่มาต่อนะครับมาเชื่อมต่อกับ ตัวนี้สแตนเนอร์เดอร์ตัวเล็กนี่นะครับ ตัวนี้ ใส่เกจน้ำยานะครับ แล้วก็เปิดเกจปิดเกจสีแดงนะเปิดโล แล้วก็ใช้น้ำยา 13CA นะครับ เปิดนะครับ ดูว่าตันไหมนะครับ นี่นะครับ เสียงฟีดๆนะฮะนี่ ดูว่า cap tube ไม่ตันนะครับ แล้วก็เช็ครอยรั่ว ระหว่างมีเนียมกับทองแดงก็ไม่รั่วนะครับ ที่สำคัญคือจุดนี้แหละครับคราวนี้จะเชื่อม ต่อตัวนี้ นะครับเราจะมี cap tube อีกตัวหนึ่ง ถ้าตอนนี้ไม่ตันก็เดี๋ยว test อีกทีไม่ตันก็เดี๋ยวค่อยต่อเข้าระบบอีกทีนะครับ สำคัญคือตรงนี้แหละ ตัวนี้จะทำยากนะครับช่างไหนก็ช่างไหนครับ คือต้องใจเย็นๆนะไม่ดีตันนะครับ เดี๋ยวหา cap tube มาต่อกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ตอนแรกว่าจะเอาท่อ cap tube ใหญ่สวมนะครับพอดีรูไม่ได้ หมดนะครับก็เลยได้ท่อสองหุ่นนะครับบีบเอา บีบให้เล็กแล้วก็เชื่อมต่อ สวมลงไปตรง cap tube แล้วก็บีบนะให้รูเล็กนะครับ
น้ำไม่จุดจัง
แล้วก็เชื่อมต่อหัวท้ายนะครับ นี่นะ
ไม่แข็งนะ กาแฟคนหล่อคนไม่หล่อ
แล้วก็ test
คนหล่อคนไม่หล่ออยู่ด้วยกัน
เปิดน้ำยาง 31ทีนะฮะ
ยุงมันจะงงนะ
ลงรูแต่อาการนี้ไม่ได้
อัดน้ำยาเข้านะครับ
ดูวันพุธดิ
คือมา เห็นแล้ว
กูอยากจะให้มันลงมาไม่ลงมาไกล
ผมไปคืนนึงแล้วผมไม่รู้กูจะรอดไหม
โอเคครับนี่ก็ ฟรีออกตรงนี้แล้วนะครับ ดูจากฟองนี่ก็ได้
แต่ มันไม่เหลือมันก็แท้ขึ้นไปทำไมมันไม่ต้องมาคืบเมื่อคืนไม่เข้ามา
ไล่ออกมานะแล้วก็เช็ค รอยเชื่อมด้วยนะครับ ทองแดงแล้วก็อลูมิเนียม โอเคเดี๋ยวตอนนี้ต้องขยับคอมเพรสเซอร์เข้าตำแหน่งนะฮะค่อยเชื่อมท่อ high แล้วก็ ท่อ low นะครับ แล้วก็หุ้มท่อยาง อย่าให้มันสะเทือนมากนะครับเดี๋ยว รอยเชื่อมตรงทองแดงกับมีเนียมเนี่ยมันจะแตกนะครับ ตอนที่ประกอบก็ แตกหักได้นะต้องระวัง
มืดมาก
โอเคแล้วตอนนี้ก็สวมท่อ หนึ่งหุ่นนี้เข้าไปตรงคอมเพรสเซอร์กันนะครับเดี๋ยวเชื่อมตัวนี้ก่อน ท่อ low ต้องดันเข้าที่แล้วค่อยเชื่อมนะครับอย่าให้มันงัดมาก
ล้างรีสเกล
เอาสอดนี่ออกนะครับ
ว่านะ ติดอะไร
เชื่อมสอดออกโอเค
ล้างรีสเกล
หมายถึง
แล้วค่อยเชื่อม strainer dryer เข้าจุดนี้
อ๋อไม่พี่
ก็ต้องไล่ตรงนี้ก่อนเผื่อมีน้ำมันค้างนะตรงท่อไฮ
ล้างให้เลย มันบอก cool down water system
ใช่มันจะต้อง cool down ก่อน
โอเค
อ๋อใส่น้ำยาใช่ไหม
ครับเดี๋ยวตามขั้นตอนมาเลยเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวขอเชื่อมกันนะครับไม่สะดวกนะครับตัวนี้ค่อยหุ้มอีกทีนะ
เห็นมัน ล้างไปเลยต้องล้าง
พี่ใหญ่จัดการ
อืม
<laughs> โอเค ตอนนี้ก็ ท่อก็ ใส่ยางหุ้มนะฮะแล้วก็รัด cable tie เอานะครับ ด้านในตรงนี้ก็เชื่อมท่อ low จุดนี้นะฮะเดี๋ยวก็หุ้มท่ออีกทีหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ไหนหุ้มได้ก็หุ้มมาเพื่อเก็บความเย็นนะฮะ โอเคแล้วก็ใส่สอน ไอ้วาล์ว สวิตช์ ตรงสวิตช์ ตัวนี้แล้วก็ vacuum อีกทีนึง แล้วค่อยดันเข้าไปนะตรงนี้มันต้องดันเข้าไปนะ แล้วมันจะชอบหักตอนที่ดันเข้าไปนี่แหละ โอเคครับตอนนี้ก็ vacuum แล้วนะ เกจ low ต่อเข้าวาล์วบริการนะครับ เปิด gauge low gauge high vacuum อยู่โน่นนะครับ
ก็จะเอา
น้ำยานี่สีเหลืองต่อสาย แดงต่อ vacuum นะครับ
ผมว่ามัน คือ
เกจ
ว่ามีเงินแต่ว่า
high นะครับ
มันเป็น
เกจ low นะครับ
เราต้องกู้มา มันไม่ใช่เงินที่เราเก็บหรือเงินที่เรามี
ถอดเครื่อง vacuum แล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับดูว่ามีอากาศเข้าไปไหมนะครับ
มันไม่ใช่เงิน
ดูแล้วก็เกจก็อยู่ที่
อย่างที่พูดเนี่ยเงินมันอยู่
สีเขียว
ในระบบหมด
0นะครับ0 30 เอ้ย30นะครับ
เข้าใจปะ นี่เงินตัวเองอยู่ตัวเอง
เปิดถังน้ำยานะครับ R3CA นะครับ
นี่มึงมีเงินนี่ว่า แต่เงินมันอยู่ในระบบแล้ว
โอเคเปิดน้ำยาเข้าระบบ
เรามันไม่ได้ นี่มาแผนใหม่ เอามึงเอา มึงไม่ต้องคืนต้นด้วยดอกที่ไม่อยากได้
โอเค
คือมันสูงไปไง ลงทุนเปอร์เซ็นต์มันต้องสู้คืนดอกไม่คืนต้นด้วย ไอ้นั่น หน่อยนี่
โอเคเปิดเข้าไปนะครับ80ถึง90 psi นะครับ
เราใจดำ
รอให้หยุดนะครับ
คืนต้นแล้ว บอกว่าบอก เนี่ยเราเริ่มบังคับ เนี่ยคู่ใหม่เลย เราเริ่มบังคับ
อยู่ที่90 psi นะครับ
คืนต้นเลย ที่เราสี่พัน
โอเค90พอนะครับ90 80เหลือเฟือแล้วนะครับตู้เล็กนะครับไม่ใช่ตู้ใหญ่
มึงต้องตัดต้นหน่อย100 200 500
แล้วก็จับกระแส
ไม่ไหวแล้ว
เสียบปลั๊ก
ต้นเริ่มเยอะคือเราถ้าเราจะโดนน้อยก็โอเค แต่ว่าถ้าคิดไปคิดมาเราได้มากกว่าอยู่แล้ว แต่เรา
โอเค กระแส 0.79 นะครับ 77 โอเคน้ำยาเริ่มดูดนะครับ
มันก็เริ่มมีความหมายเลยว่าเรามี
ลงเรื่อยๆอยู่นะครับ ยังอยู่ที่ 0.70 อยู่นะ 0.69 ลงช้าๆนะครับ จับดูท่อไฮหน่อย โอเคท่อไฮร้อนนะครับ
เราจะดูโอ้โห
โอเคดูว่าลงไม่ต่ำกว่า
ไม่
สีเขียวก็โอเคนะครับ
ต้นให้ เราไม่ได้รู้ว่าเรา
ไม่ลงมา ติดลบนะครับ
เสียงกัน
โอเคตอนนี้กระแสอยู่ที่ 0.67 นะครับรุ่นนี้
ไม่รู้หน้าแต่ง
เก็บน้ำยานิ่งนะครับ อยู่ที่เหลือดูอยู่ที่ 12 PSI นะครับประมาณ
ต้น
โอเคแล้วก็
จบละลายโลกจบ
วัดดูความเย็นตรงนี้นะครับ
หลายลบไปที
เทอร์มิเตอร์เสร็จจุดนี้ เป็นรุ่นนี้นะฮะ
เออไม่มีเรื่องอะไรคุยไงนะ แล้วก็มึงแก้อะไรแล้วนะ มันเป็นคนสารภาพเอง
กระแสในเพจนี่เขียนว่า 0.62 นะครับ
จำด้วยนะเดี๋ยวไม่ตรงนะ
สักพักนะครับ
ตอนนี้กูไม่รู้แล้วมึงจะเหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวต้องหา
ตอนนี้แปดเฉย
กระดาษอุดตัวนี้ด้วยนะฮะตัวนี้จะมีรูไอ้ใส่สายนมอยู่
ล่อมันก่อนเนี่ยล่อเขามาก่อน กูคิดว่าเรา ต้องรู้
อันนี้ก็ลงเรื่อยอยู่นะครับ
เท่าไหร่
29.3 อยู่นะ รอสักพักนะครับ กระแสแอมก็เริ่มลดลงนะครับ
ไม่ปล่อย
0.64 นะครับ ลงมา 29 นะลงเรื่อยๆอยู่นะมันไม่มีพัดลมนะรุ่นนี้ ยังไงช่างแมวก็ตอนนี้ก็เหลือดูด
เรื่องได้
ตรงนี้นะครับ
เพิ่ม
12 เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวเอาเกจออกแล้วปิดฝาก่อนนะครับ กระแสก็ลงเรื่อยๆอยู่ 0.64 โอเคปิดตัว วาล์วบริการตรงนี้นะครับ โอเคระหว่างนี้ก็รอ ดูความเย็นต่ำกว่า 5 องศาไหมนะครับ
ใช้โลกเก่ง เขาเจอที่ว่า เรื่องแล้วไม่มีใครกลัวอะไร ไม่อยากประกันไม่เลยนะหน้ามาทำแล้ว เราตาม แชร์ตามมาก